เอาล่ะขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ฉันเขียวประพากเสียงเป็นตัวละครใน Minecraft vs Animation ขอให้ชอบสำหรับการรับชมนะครับ บาดัมตึงบาดัมตึงบาดัมโอ้ชุบสบายใจจังเลย โอเค วันนี้อากาศดีได้เวลาทำอะไรแล้วแหละนะ ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย บล็อก Minecraft เหรอ โอ้ทุบเฮ้ย ทุบสิ ว้าว ไม้ทุบโอ้โห สุดยอดไปเลย ฉันสร้างบ้านได้แล้วสินะเนี่ย โอเค มาวางตรงนู้นวางตรงนี้ สร้างฐานแล้วก็ทำหลังคาทำปล่องไฟแล้วก็อุดให้เรียบร้อยทางนี้ก็ตกแต่งข้างใน ขอบคุณมากเลยสำหรับของพระเจ้าเลยนะเนี่ย เยี่ยมไปเลย
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
อย่าบอกนะบ้านหลังนี้
นายทำเองหมดอ่ะนี่นายทำได้ไงเนี่ย
ใช่แล้วล่ะนะ คือเนี่ย เห็นอันนี้ป่ะ นี่ดูนะ ดูนะ ชึบ
เฮ้ย
ทุบนี่เป็นไง
โหย สุดยอดไปเลยอ่ะขอร้องหน่อยสิ
เอาไปใช้สิ
งั้นวางอันนี้ก่อนเฮ้ย
ลองดู ใช่
งานนี้ต่อเฮ้ย
อย่างนั้นแหละ
งั้นจะขอแล้วกันนะไปแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าพึ่งสิ เอ้ยแม่งเอ้ยโอเค จัดการ โอ้ยอะไรเนี่ยทุบ เอ้ย เฮ้ย หมดแรง อะไรเนี่ย ไม่เหรอทุบทุบอ่ะ ทุบทุบเอ้ยอะไรเนี่ยทุบอีกรอบนึง <coughs> งั้นทุบต่อเดี๋ยวนะถ้าฉันเอาไปครับแล้วก็วางอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็วางสามอันอย่างนี้โอ้นี่ไงที่ขุดยอดไปเลยขุดต่อเลย สุดยอดไปเลย
นี่ฉันมีอะไรให้ดูน่ะมาดูนี่สิ
อะ ไหนล่ะ ไหนขอดูหน่อยว้าวอะไรเนี่ยนี่นายทำเองทั้งหมดเลยเหรอ สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะเจ๋งหรือเปล่า
นี่ฉันภูมิใจ
นำเสนอมากเลยนะนี่ดูดีๆเอ้ยอะไรเนี่ยใครเอาไปแล้วอ่ะ
ฮะ เสร็จฉันละเอาเลย มาได้เวลาปลูกต้นไม้แล้ววางแล้วก็วางอันนี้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 แล้วก็อันนี้ โอ้ยแม่งเฮ้ยดียังปลูกต่อได้เอาเลยปลูกอันนี้แล้วก็วางอันนี้แล้ว
เอาล่ะเสร็จฉันล่ะนะ
เฮ้ย ในเวลาตรงนี้แล้วแหละเอาเพชรมาวางอย่างนี้แล้วก็อันนี้วางเฮ้ยมาแย่งทุกคนดูนะ
โอ้ไหนดูซิว่านายทำอะไรบ้าง
วางเลยเป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย
โอ้ สุดยอดไปเลยล่ะ
นี่แหละนะเดี๋ยวฉันโชว์อะไรให้ดูชึบนี่เป็นสุดยอดสีเหลืองนี่ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เจ๋งเลยนะสีเหลือง
อะไรล่ะเนี่ยงั้นฉันขอขึ้นไปหน่อยละกันนะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ว้าว สุดยอดไปเลยล่ะนะยอดไปเลยแหละนะ
โอ้โห ตบมือให้เลยโอ้ย เฮ้ยโอ้แดงสวัสดี
โอ้สวัสดี สวัสดี What's up นะสหายหวัดดี นี่ลองดูนี่สินะนี่น่ะ
มันมา โอ้
ขอ ไอ้บล็อกนั้นมัน
นายเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะดูเปลี่ยนไปนะ
นาย เอาไม่ฉันเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นายทำอะไรเนี่ย
ของฉัน ทั้งหมดก็ของฉันต่างหากเลยนี่นายโอเคหรือเปล่าเนี่ยแดง
นี่
นายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนี่
ระวังนะ
ออกไปไกลฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ไปไกลได้แล้ว
ปล่อยฉันออกไปนะ
ฉันไม่อยากเจอหน้าพวกแกอีกไหว
ระวังนะเฮ้ยไม่
ไปซะ นี่อย่าเพิ่งไปสิล่ะลาจาก
ฉันไป เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเจ็บเว้ย
เฮ้ย แม่งโอ้ยเจ็บเว้ย
เฮ้ย
ฉันจะล้างแค้นนายแน่ มาเถอะอย่าเพิ่งไปมาช่วยฉันก่อนสิเฮ้ย ฟ้านายติดแล้วเนี่ยฮะนี่ฉันขุดไม่ออกเอาเถอะนะ
ฉันมาแล้วเอาเลย
ขุดเดี๋ยวขุดให้นะฉันฝากนายขุดให้หน่อยละกัน
โอ้ เฮ้ยขอบใจนะ
นี่ ลงมาเหลือตามมา ขอบใจ นี่ นายเอาไปขุดเหล็กตรงนั้นนะ นั่นน่ะเอารับทราบ เหล็กฉันโอเค เอามาให้ฉัน
โอเคต้องเอาไปให้โอเคเอาเลย
โอเค ครับรัวๆเอาไปขุดเพชรข้างบนนะ อ๋อมันขุดไม่ออกอ่ะ
ก็แค่ใช้ที่ขุดเหล็กเอง นี่ไงอย่างนี้อย่างนี้
ฮะ เฮ้ย
นี่โอ้โหเพชรฉันเฮ้ยเพชรฉันน่ะเอามาก่อนสิเสร็จฉันละ
เอ้า ขุดต่อเลย
งั้นเราใช้คราฟก่อนนะอันนี้เสื้อ
โอ้โห
เฮ้ยขอบใจนะ
กางเกง
โอ้โหคราฟไวเกินไปแล้ว
รองเท้า
เฮ้ยโอ้โหโยนไม่ได้ดีดิ
หมวก อ่ะรับเรียบร้อยโคตรเท่เลยแหละนะ
เป็นไงฉันเท่เปล่า
ไปเอาเพชรมาเพิ่มเถอะนะเชื่อฉันสิ
โอเค
นี่คือเพชรที่ฉันขุดมาได้แหละนะฝากด้วยละกันนะ
โอ้โห
เอาละงานหยาบแล้วมา รัวๆเลยมา ครับรัวๆครับรัวๆใจเย็นโอเคนี่ฉันฝากหน่อยนะเพิ่งไปแทะ
ครับ อะไรเพื่อน
กังหันลมมา ครับต่อก็ได้มาเรียงทีละอันมา ธนูอ่ะยิงได้ไป ต่อไปนี้ก็เอาทำลูกธนูโยนไปข้างหน้าใครมันโยนมาว่าแม่งของเก็บของเลยเก็บของเก็บหมวก
เอาละโอเคเก็บ ยากจังฉันมาแล้ว เก็บ ฉันฝากนะ pickaxe
นี่เก็บของมากมายรองเท้า
โอเคเก็บของตามเพื่อนก็ธนูยิงเป้งอันนี้เกี่ยวเดี๋ยวกูเกี่ยวหน้ามึงแม่งเลยนี่ทุกคน
ขอบใจ เป้งก็มีดโอ้ยฟันแม่ง ฟันแม่งฟันเลยเตรียมพร้อมหรือยังเราจะไปตะลุยพิทักษ์สันติราษฎร์สันติภาพ
สันติภาพ
ก็ทางอันนี้แหละนะมา เตรียมนะ
พร้อม
ไป
ไป มา
มามีไหมมีไหม
เออไม่มีใครเลยอ่ะ
อะไรกันแล้วเนี่ยอะไรกันแล้วเนี่ย อะไรแล้วเนี่ย ไม่มีใครเลยอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่มีใครเลย
นั่นสินะเฮ้ยซอมบี้
ไหน
ฮะไหนอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย อีอะไรกันแล้วเนี่ยระวังนะทุกคนมีซอมบี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
งั้น จัดการกันเถอะโอเคมา
โอเค
ชิ มาเจอฉันนี่ไง เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาละนี่ไง
มาเจอฉัน นี่ไง
กดเลยนะ
กดเลย อ่ะ
โอ้แต่ฉันละ
ฉันละ
โอเคกดอีกกดอีก
แจ๋ว
อุ้ยโอเคขอบใจ
เฮ้ย
โอเคมาน่าจะทางนี้แหละนะรับทราบแล้วล่ะ
อ่ะ ไป
โอ้
โอ้
ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอเค ชึบชึบ
อะไรกันล่ะเนี่ย
งั้น
ฉันลองขุดละกันนะ
ชึบ โอเคปลอดภัยแล้วสินะ
ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะ
แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย yes ขอบคุณโอเคไปเลยไปข้างหน้ากันเถอะ
yes yes มาไปกันเถอะ
ไปโอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
โอ้ย
อย่านะ โอ้ยไม่ก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงได้มา
โอ้ ยโอ้ยลอย นะ เอาดินมาปักเลยดีกว่า
เอาละ โอเค เมื่อกี้ใครทำเนี่ย
ใครทำเนี่ย
ฉันเองโอ้ใจมากไปเลยนะ
ขอบใจนะ
อ๋อฉันมีไอเดียแล้วล่ะอะไรของนายเนี่ยเอาละนี่ไงอะไรแล้วก็เอาอันนี้ไปวาง
นั่นสินะ
ใส่ลูกธนูเข้าไป แล้วก็ยิงยิงยิง
เจ๋งเลย
ว้าวยอดไปเลยงั้นโอเคเอาละแค่เอามาใส่ไงเลยมากที่สุด
งั้นเอาละนะ ใส่เลยใส่เลย
แล้วก็ใส่
โอ้โหแม่งนัวจังวะ
ว้าว
งั้นโอเคอันนี้
งั้นใส่อีกใส่เพิ่มเลยแล้วกันเพิ่มเฮ้ยอ่าฮะแล้วก็ข้างบนก็จัดการด้วยฉันเอง
ใส่เพิ่ม ใส่เลย
ใส่เลยเอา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 เลยหนึ่งเลยใส่
ยิงเลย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  ยิงเลยฮะ
เลยอ่า
เฮ้ย
ฮะ
โอ้
โอ้ยอะไรกันนะ
ยอะไรกันน่ะ ชิบหาย
หายแน่ๆเลย
พาฉันออกไป
โอเคดีหรือเปล่า
โอ้ยเจ็บช้ำมัด
แม่ง
แม่ง เจ็บเฮ้ย
เจ็บจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยลูกธนู เฮ้ยเขียวระวังนะเขียว
คนระวังเฮ้ยเขียวระวังฮะอะไรนะ งั้นโอเค จ้ะ อะไรเนี่ย
อะไรนั่นน่ะ
อะไรนั่น อะไรเนี่ย
โอ้
บล็อกแปลกๆนะเนี่ย
นั่นสินะใช่ครับ งั้นฉันขอลองอะไรหน่อยนะ
เป็นกำแพงงั้นเหรอ
อ่ะนี่โอเคจุดแล้วก็ออกมา
โอ้โอเค นั่นมาอะไรเนี่ย
อะไรนะในเมื่อเราไม่รู้ก็ขุดไปเลยสิ โอเค
โอเค
โอ้กว่าจะเจอนะ
เจอสักทีแล้วเนี่ย
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
โห ว่างจังแฮะ
โอ้โห
ได้เวลาโชว์เทพแล้วล่ะนะ
เฮ้ย
มานี่ไง
เอาละเอาละ
เจอ
ขุดเลยขุด
เรียบร้อยแล้วโอเคสุดยอดระวังกันหน่อยสิ
แค่นี้ก็เสร็จโอ้ย ขอบใจนะ
ขอบใจ
นี่ทุกคนมานี่มานี่ว่าไงว่าไงเห็นแอปเปิลนี่ซะ
ว่าไงว่าไง
มันจะได้หิวเลยพวกนายไง
อ๋อ โอ้โห
ดูสิเห็นไหมว้าวโอเคงั้นกินเลยละกันนะกินเลยตอนนี้พวกเราทุกคนก็พร้อมแล้วล่ะนะ
โอ้ยสุดยอดเลยนะเนี่ยโอเค
งั้นไปกันต่อเถอะ
งั้นไปกันเถอะ
มาเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าไง สหายข้า ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างล่ะ ที่ทุกคนอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาเอง นี่เรดคือนายช่วยส่งไอ้นั้นมาได้หรือเปล่าล่ะ งั้นฉันเข้าไปหยิบละกันนะ
อย่ามา
พูดก็โง่นะ
เ
เฮ้ยงั้นฉันดีกว่านะมาเจอกับฉันดีกว่านี่มา
ออ
เฮ้ย
แอคทำไมเจอฉันนี่ดีกว่าฉันฉลาดกว่าแกเยอะ
มาสิ อะไรเหรอ
นี่
เอาอีกเหรอ
นี่แล้วก็ใช้ดาบฟันเลย
เฮ้ย
เป็นไงกูโคตรคมอ่ะ งั้นขอเอาละกันนะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
คิดว่าจะเอาของแบบนั้นไปจากฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
นี่ เรดนายโอเคหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ฝันไปเถอะนะ พวกแกทุกคนต้องตายอยู่ที่นี่แหละนะนายทำอะไร
นี่แหละนะ โอเคหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยอะไรเนี่ย ฉันจะหยุดนายเองแหละนะเรด มาเจอฉันดีกว่านี่
ก็ลองดูสิ
ทำไมตีไม่เข้าล่ะเนี่ย
อ่อนแอชะมัด ไป
คราวนี้นายไม่รอดแน่
น่ารำคาญจัดเลยอะ
เจอฉันนี่ ขุดเลยขุดเลยขุดเดี๋ยวนี้เลย
เร็วเร็วรีบขุดเร็วรีบขุดนี่เลย
รีบขุดเร็ว เร็วเร็วเร็วแกตั้งใจทำอะไรของแก
ช่วยกันหน่อยสิ อะไรล่ะเนี่ยทำไมขุดไม่ได้แล้วเนี่ย
ขุดไม่เข้ากันไร้ประโยชน์สิ้นดี
เดี๋ยวนะ เอ้ย
ช่างปัญญาอ่อน
เ
ไม่ หยุดนะ หยุดดีๆเลย เรด ไม่ อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ยยังจะดิ้นรนอยู่อีกเหรอ งั้นก็โดนเยอะหน่อยละกันนะ
ไม่นะส้ม
ไม่นะ แค่ไม่รอดแล้วหรอนะแค่รอด ก็แค่ชาติหน้าแต่ชาตินี้เนี่ย นายเนี่ย เคยเป็นคนอ่อนโยนมาก่อน นายจำไม่ได้ได้ไงนะฮะเรด ฉันยังจำได้เลยนะตอนที่เจอทุกๆคนเนี่ย ฉันรู้สึกว่ามีความหวังมากเลยเลยนะ มันรู้สึกสนุกมากเลยเลยนะที่เจอกับทุกคนเนี่ย จนถึงตอนนี้ ไอ้เกมบ้านี่ มันทำให้ฉัน ไม่สิ มันทำให้นายนั้น เปลี่ยนไป <laughs> นี่สู้
เสร็จฉันล่ะจากนั้นนะตายแน่
เร็วรีบออกมาดีกว่านะ
โอ้ย
แม่งเลยฉันเกือบตายแล้วอะ
ไง แม่งเลยตาย
นี่ทุกคน อยู่หรือเปล่าเนี่ย
หาอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะนี่พวกแกคิดว่าจะหนีจากฉันรอดงั้นเหรอ ผิดแล้วล่ะนะ แกพวกแกต้องตายทุกคนนั่นแหละ โอ้ยมาเถอะฉันจะสู้จนวินาทีสุดท้ายนี่แหละ
ถ้านายพูดอย่างนั้นล่ะก็
งั้นฉันจะพยายามละกัน
ได้สิ
พวกเราก็พร้อมที่จะ
นะ
มาเถอะ
เล่นด้วยแล้วนะ
มาเถอะ
อะไรนะมันพังแล้วเหรอ
มันพังแล้วล่ะนะ
เดี๋ยวนะ มันพังแล้วเหรอเนี่ยฮะ
พังแล้วเหรอเนี่ยฮะ
พังจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ไม่นะ
โอ้โหแม่งไง
เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่เราจะทำกันยังไงล่ะช่างหัวแม่งไปเถอะ
ฮะ
เราจะใช้สิ่งนี้กันเอาจริงดิ
ฮะอะไรนะ
นายเอาอันนี้ไปส่วนอันนี้
ฮะ
ส่วนฉัน
ฮะ
จะใช้อันนี้เองมา
โอ้
น่าสนุกเหมือนกันนี่กันได้เลยมา
นี่
งั้นโอเคได้มาสิ
โอเค มา แหม จะหนีฉันไปไหนเหรอทุกคน นี่ออกมาเถอะนะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ อย่าเล่นวิ่งไล่จับกับฉันอีกเลยนะ
เสร็จฉันละนะ เฮีย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มาสิ
อี
เฮ้ย
งั้นโอเคแกทำอะไรกันเนี่ย
ยอดเลยเหลืองสุดยอดไปเลยเขียว
มาเถอะ
ถึงคราของฉันแล้วเหรอนะ
อี นี่แหละ
อุ้ยคือสิ่งที่เรียกว่าความเพียรพยายามและความสามัคคียังไงล่ะ
นี่ อี
เฮ้ย
เอาเลย
ป้า
งั้นถึงตาฉันล่ะนะ มาเถอะ เอาเลย ไม่
ดีละของฉันล่ะนะ
อย่าเอาไปเชียวนะ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย ฮะ
เดี๋ยวนี้เลย
หยุดเลย
เฮ้ย
ไปเลยมา
อย่ามาขวางทางเนี่ย
เอาเถอะนะ
ไอ้พวกส้นตีนเลย
ไม่เอามา
ของฉันต่างหากล่ะ
เฮ้ย
ไปไกลไป
ไม่
เฮ้ย
ขอบใจสีฟ้า
ไม่ ไม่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 
มา งั้นฉันจะทิ้งสิ่งนี้ล่ะนะ
เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เล ย
นี่ทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยกำลังเรียกนะ
นี่ฉันโอเค
ฉันโอเคฉันโอเค
ไปแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ทุกคน เป็นยังไงบ้าง ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันขอโทษนะฉันขอโทษทุกคนเลย
นาย ฉัน
ฉัน
นายอะไรนะ กลับมาจนได้นะฉันนึกว่าจะเสียเพื่อนไปแล้วซะอีก
นี่นายก็กลับมาสินะเนี่ยที่สุดนายก็กลับมานะ
แดง ขอบคุณนะ
เฮ้ยกลับบ้านดีกว่านะมา
นั่นสินะกลับบ้านดีกว่านะ ใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่
จะว่า
ก็นึกว่า
ฮะ เดี๋ยวนะ อะไรวะน่ะ โอ้โอ้